นี่ฮะบรรยากาศแบบคือบรรยากาศดีมากฮะเดินชิล อันนี้ก็เป็นร้านอาหารแล้วก็ในร้านนี่เขาก็มี บริการล่องเรือเที่ยวนะฮะ ถ้าอยากชมเมืองก็จะมีสาหร่ายอะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นสาหร่ายแหละ คนดูบอกว่าทำไมต้องมาดูสาหร่ายด้วย บรรยากาศแบบนี้นะฮะ ก็มีครอบครัวมาเดินเล่น มีทัวร์นะแล้วก็เมื่อกี้ที่เป็นรถไฟอ่ะคือเขาจะมี audio guide ใส่ลงหูแล้วคงแบบขับไปตามจุดสำคัญต่างๆแล้วก็ฟัง เจอ audio guide ไปด้วยว่าแบบเฮ้ยที่นี่มันคืออะไรเคยมีอะไรมาก่อน
เหมือนดนตรีบรรเลงให้เราแบบทำเล็บอย่างนี้เลยนะคะ
แอด
เอ็นดู
นี่เลย ชอบรูปการ์ตูนมากว้าวสมกับเป็นเมืองหลวงแห่งคริสต์มาสนะของฝรั่งเศสนะฮะเขาก็จะมีของเกี่ยวกับคริสต์มาสขายด้วยซึ่งนี่ก็ยังไม่ใกล้นะอ๋อนี่เดือนตุลาแล้วนี่ใกล้แล้วนี่
รู้สึกถึงความเจ็บแล้ว
อืม
ไม่ได้มาตัด
มันระบม
ไม่ได้มาตัดนาน
เรา ตอนนู้นเราเจอกันตอนไหนนะจ๊ะ
น่าจะ3 เดือนที่แล้วนะพี่
อ๋อแล้วน้องไปเชียงคานตอนไหนจ๊ะ
นี่นะครับคือลานคริสต์มาสหรือว่า Little France นั่นเองครับซึ่งเป็นย่านเมืองเก่านะ
ไอ้เชียงคานเหรอเชียงคานเที่ยวเดือนที่แล้ว
อ๋อ
ที่ใครมาเมืองนี้เนี่ยก็ต้องแวะมาที่ย่านนี้นี่แหละเพราะถือได้ว่าเป็นย่านที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆของเมืองภายในย่านนี้นะครับจะเต็มไปด้วยอาคารสมัยยุคกลางแล้วก็บ้านเรือนแบบ House William House นะครับที่ยังคงอนุรักษ์ไว้อย่างดียาวนานกว่า 20 ศตวรรษมีจุดเด่นเลยครับคือการใช้สีขาวในการทาบ้านนั่นแหละแต่ว่าความความเป็นแบบที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับในอดีตครับพื้นที่ตรงนี้นะเคยเป็นย่านเติบโตมาก่อนด้วยนะครับเคยเป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนยากจนเป็นที่ตั้งของโรงงานฟอกหนังทำให้แหล่งน้ำแถวนี้ครับเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์เลยแหละรวมถึงชื่อ
พอเอาเดเซลตรงนี้ออกแล้วใช่ไหมคะ เล็บที่เหลืองๆก็จะดีขึ้นค่ะก็จะขาวขึ้น
Little France เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีที่มาจากโรแมนติกอะไรเลยนะแต่มันมาจากเหล่าทหารฝรั่งเศสที่ติดโรคซิฟิลิสครับหลังจากกลับมาจากสงครามที่อิตาลีนั่นเองซึ่งพวกเขาเนี่ยครับก็ได้ถูกนำตัวมารักษาตัวในที่นี่ฮะและภายหลังเนี่ยครับก็ได้มีการปรับภูมิทัศน์ในเมืองขึ้นมาย่านนี้ก็เลยถูกพัฒนาครับจนกลายมาเป็นย่านที่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองไปซึ่งความสวยงามนี่แหละครับทำให้ในปี 1988 ครับที่นี่ก็ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกครับโดยยูเนสโกอีกเช่นเคยครับ เขาบอกว่า จะมีเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ถ่ายรูปสวยนะเขาชื่อว่า French Cemetery เห็นว่าแบบถ่ายรูปออกมาแบบดูดีอ่ะเออ นะก็คือตรงเนี้ยมันเป็นย่านมรดกโลกยูเนสโกแล้วก็คือเป็นเมืองเก่านะทุกคนแล้วก็เขายังคงรักษาไว้ให้มันเป็นแบบเหมือน original ใช่ถ้าเรามองไปข้างหน้านี่คือแบบบรรยากาศดีมากสวยมากใช่แล้วคนมาเดินเต็มเลยเพราะมันเป็นยูเนสโกแหละ เนี่ยเห็นไหมแล้วมันมีสะพานไม้ข้าม ทุกคนก็จะเห็นนะบ้านก็จะเป็นสไตล์เนี้ย ที่เราเห็น จริงๆวันนี้ตั้งใจมาเดินเดินแค่ย่านนี้เลยแบบตรงประมาณเนี้ยนะฮะก็เป็นโซนที่เป็นยูเนสโกด้วยนะฮะแล้วก็ทุกคนเห็นแล้วว่าบ้านเขาก็มีแบบเอกลักษณ์แบบมีสไตล์คนก็มาเดินเล่นกันมานั่งกินข้าวกินอะไร
ช่องอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
โกเวนโกค่ะ
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วก็จะได้เข้า
โกวินโก
ใช่ค่ะใน YouTube นะคะ
ไปหามรดกโลก แล้ว
อืม
หาไข่นะเขาไปแบบไปก่อนแล้วหาร้านอะไร
ไปตามได้
ใช่แล้วผมก็ต้องบอกว่าร้าน
ดีน่ารักเวลาแบบ
ถ้าคุณมา
ไปเที่ยว
แบบ กิน
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
มี
อาหารยุโรปบ่อยๆแบบเอียน
พี่ใช่ไหม
ไหนคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
มากินที่นี่นะคุณจะนึกถึงเลยว่าอาหารบ้านเราก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
สุดยอด
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปหาร้านกัน สุดท้ายนะทุกคนร้านอาหารส่วนใหญ่เปิด6:30ทุ่มหนึ่งครับ ตอนแรกเข้ามาร้านเนี้ยกะจะกินข้าวใช่ไหม ร้านเขากินขายได้เครื่องดื่ม ตอนนั้นก็คือต้องรอ6:30ตอนนี้คือ5 โมงแล้วคือ เอาง่ายๆคือถ้าจะกินข้าวเนี่ย ต้องรอแบบทุ่มหนึ่งไม่มีร้านเปิดอีก
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เล็บมันม้วนงอ
โอเค ออกมาแล้วครับตอนนี้เป็นช่วงเย็น
ตรงนี้
พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีแล้วแบบหันไปแล้วทุกคนจะต้องตะโกนพร้อมกันว่า
พี่ตัดให้นะครับ พร้อมไหมครับ
Sunset โอ้ยสวยทุกคน
นิดนึงนะครับ
วิวดีมาก
เป็นมาสักพักแล้วใช่ไหม
อือฮึ
พักใหญ่พักเล็กจ๊ะ
2-3 วันครับ
2-3 วัน มันมีหนองนะครับ
ครับ
นิดนึงนะครับ พี่ทำให้ค่อยๆนะ อ่า พี่ให้พักหายใจหายคอ
เอาต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย
อยากจบอยากจบแล้ว
เก็บรสชาติแบบ ก็ไม่ได้แต่มาเลย มา
เสียงน้อง พี่ขอโทษที่พี่ขำ พี่พยายามแล้ว อันนี้เสร็จแล้วครับผม
โอเคครับ
พี่กดลงที่เดิม
ตอนนี้ก็นางฟ้ามาเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสำรวจ
โอเคดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นนะดูอันนี้อันใหญ่อยู่นะจ๊ะ
โลก โอเคฮะ
จึ๊บ
เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปวันนี้ฮะเราจะไป เรียกว่าเป็นจัตุรัสที่ใช้จัด
นี่หนอง
งานคริสต์มาส สูงเตี้ยที่สุดของโลกเลยก็ว่า
นี่เลย หนองข้นๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเราจะไปก่อน
พี่ล้างหนองออกให้
ไปดูกันเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งคริสต์มาสนะทุกคน
ถุงมือสีดำเห็นชัดขึ้นไหมคะ
แต่บรรยากาศตอนเช้าดีมากแล้วก็ตอนนี้เช้าเท่าไหร่11
อันนี้
11 องศาแล้วผมใส่เสื้อเพิ่มละโอเค คน ยอดสูง
ข้างนี้พี่ตัดให้เลย
เขาไม่รอ เขาตามเลย
และเป็นเชื้อราพยายามหลีกเลี่ยงการโดนน้ำนะครับ
เนี่ยต่อคิวแล้วคนกำลังต่อคิวเข้ามาหน้าร้าน
แล้วก็เดี๋ยว พ่นยาฆ่าเชื้อรา
ใช่ ทำไมธนาคารมันมีน้อยเหรอ อ๋อเป็นไปได้นี่ฮะทุกคนแล้วก็เนี่ยคือบรรยากาศของคริสต์มาสเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะชอบปั่นจักรยานไม่ก็เดินคือแบบเนี้ย รถยนต์น้อยมากแล้วก็ มีร้านขายดอกไม้
อันนี้พี่ตัดให้สั้นๆก่อนนะครับ
ระหว่างข้างทางเนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกร้านขายของร้าน คอฟฟี่น่ารักมากครับ ทุกคนน่ารักมาก ถึงแล้วนะตรงนี้ก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นจัตุรัสที่เขาใช้จัดโรงงานคริสต์มาส market อะไรอย่างเงี้ยชื่อว่าคลีเบอร์ หรือคลูเบอร์หรือแกรเบอร์หรือคลูเบอร์ นั่นแหละครับ ยังไม่มั่นใจเรื่องการออกเสียง
หนองครับ
แต่คือตอนเนี้ย
อือหื
มีเต็นท์นะแบบ
อ
จัดงานอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นฤดูคริสต์มาสขาวๆแต่แค่อาจจะไม่ได้เป็น ธีมคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย แต่มีขายองุ่นภูเขาก็คือเด็ก
พี่บีบหนองออกให้ก่อนนะ มันจะปวดปวดหน่อยนึงนะ
ฝั่งนี้ไม่ได้ กั้นรั้วไว้นะยังไม่ให้เข้าครับ แล้วผมเห็นฝั่งนั้นมีหมาสีแดงมาสองตัว
ไหวไหมครับ พี่ค่อยๆทำให้อยู่นะ
ไม่ใช่ ไฟอะไรด้วยนะ เพลสเกลแบร์หรือว่าจัตุรัสดินแดงนะครับเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในย่านการค้าของเมืองนะโดยชื่อของจัตุรัสนี้เนี่ยนะครับเขาตั้งตามชื่อของชองบาติสเกียแบร์เขาเป็นนายพลในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับที่มีบ้านเกิดที่เมืองนี้โดยตรงกลางจัตุรัสเนี่ยนะครับจะมีรูปปั้นของเขานั่งอยู่แบบนี้นะและใต้รูปปั้นของเขาเนี่ยนะครับจะมีห้องนิรภัยครับซึ่งเป็นสถานที่ฝังศพเขาเอาไว้ด้วยเช่นกันและรอบๆจัตุรัสนี้นะครับยังคงเป็นที่ตั้งของอาคารสำคัญหลายๆอาคารเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาคารคอแบร์นะครับซึ่งตั้งอยู่ทางด้านเหนือของจัตุรัสเคยถูกใช้นะครับเป็นที่สั่งการของทหารปัจจุบันนี้ถูกเปลี่ยนมาเป็นเหมือนแบบศูนย์การค้าและเป็นร้านค้าต่างๆรวมถึงตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานคริสต์มาส
อยากพักอยากเบรกบอกพี่ได้นะครับอันนี้ดีขึ้นแล้ว อือหือกินเยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้หนองครับ
market ของเมืองในทุกๆปีด้วย ก็คุยรอบนอกที่เราเห็นเนี่ยเขาทำเป็นเขาเหมือนแบบเป็นร้านขายของ
ดีขึ้น พี่บีบแรงเลย
เขามาวางกัน
อันนี้บีบลงตรงๆเหมือนตอนก่อนหน้านี้ที่เราบีบกัน
แล้วเป็นจุดที่ดีมากนะแบบเอาไปแต่งบ้านได้ นี่ฮะจัตุรัส
ไม่เจ็บแล้ว พี่ดีใจที่น้องไม่เจ็บพี่ล้างแผลให้ก่อนนะครับ
และงานเดิน โดย
อันนี้เป็น
ซึ่ง
first aid ของอเมริกา ฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99
เรายังเข้าไม่ได้นะแต่เขาก็ถ่ายรูปได้สวยด้วยเหรอเนี่ย เพราะว่าข้างหลังเป็นบ้านเก่าๆ
ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ล้างแผลมาด้วยตอนที่เป็นหนอง
เรียบร้อยแล้วนะครับก็คุยกันว่าเนี่ยงานคริสต์มาส
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หญิงล้างให้
market ช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายนจนถึง 24 ใช่นะ ธันวา ใช่ไหม แล้วก็เลิก ใช่ใช่เห็นมีลูกแล้วใช่ไหม
อันนี้เอากลับบ้านไหมครับ
ใช่นะ เอออยู่ไปเลย
อยากได้กลับบ้านไหม
อะไรครับพี่ นะครับวันนี้ก็จะ
ใหญ่อยู่นะ
อะไรเหรอพี่ โหใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่สิ นี่อันตรงนี้ที่มัน เสียบลงข้างๆจนเป็นหนองอะครับ มันขึ้นหนองเขียวๆแล้ว อ่ะพี่ เก็บไว้ให้ ถ้าเผื่ออยากได้บอกได้เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้
ที่แบบว่าก็ทำพวกฟองน้ำอยู่ตรงแถวจตุรัสอะก็คือเป็นอาชีพนะเราก็จะ
อะไรเหรอจ๊ะ
โอเคนะ
แม่จะไปตามหมาใช่ไหมอ่าได้ได้